สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ มาเจอกันในช่วงที่ว่า โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชม ระมัดระวัง ตัวเองนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากลุงหม่องครับ สำหรับลุงหม่องเองก็ระมัดระวังตัวนะครับ สตังค์หรือว่าเงินที่ลูกค้าจ่ายมาทุกครั้งลุงหม่องก็จะเก็บใส่กระป๋อง ฆ่าเชื้อ ฉีดด้วยแอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อทุกครั้งสวมหน้ากาก แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน ระมัดระวังเรื่องนี้ กันให้มากนะครับช่วงนี้มันระบาดมาก เป็นเชื้อที่ว่ารุนแรงติดกันง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงหม่องก็จะมาแนะนำ มาบอกวิธีชงนะครับเครื่องดื่มอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมในช่วงอากาศร้อนๆนะครับนั่นก็คือเมนู ง่ายๆครับเมนูไมโลเย็นนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบ ดับกระหายคลายร้อนได้เป็น อย่างดีอีกเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีส่วนผสมที่ไม่ยาก มีส่วนผสมไม่กี่อย่างนะครับแต่ลุงหม่อง ที่ร้านลุงหม่องมีเคล็ดลับที่ชงเมนูไมโลเย็นไม่เหมือนร้านอื่นนะครับ เคล็ดลับที่ว่านั้นไปดูกันเลยครับลุงหม่องจะมาบอกว่าที่ชงไม่เหมือนร้านอื่น ลูกค้ามาดื่มแล้วอร่อย แปลกแตกต่างไปจากร้านอื่นนั้น จะเป็นยังไงไปดูไปชมเลยครับเดี๋ยวลุงหม่องจะทำให้ดูเชิญเลยครับ เหมือนเช่นเคยครับอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชง น้ำเข้มทุกทีนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ผงไมโลนะครับ3ช้อนนี่นะครับนะฮะ3ช้อนชานี่นะ ช้อนลุงหม่องอาจจะใหญ่หน่อยนะครับช้อนชาลุงหม่องอาจจะใหญ่หน่อยนะครับของลุงหม่องนี่3ช้อนชาลุงหม่องนี่ ถ้าเป็นช้อนชาปกตินี่อาจจะเป็น4ช้อนนะครับเนี่ยช้อนชาลุงหม่องนี่อาจจะใหญ่หน่อยถ้าเป็นช้อนชาปกตินี่ให้ใส่4ช้อนนะครับ ใส่ซอส นี่ผงนี่ลงไป3ช้อนชา แล้วก็มาเติมมันนี่นะครับเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงนี้นะครับไมโลเย็นร้านลุงหม่องนะครับ ก็คือใส่ ผงไวท์มอลต์ลงไป ครึ่งช้อนนะครับ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำร้อนลงไปนะครับ100 ml นะครับ เติมน้ำร้อนลงไปให้อยู่ที่ว่า100 ml นะครับจากนั้นเราก็มาคน ผงไวท์มอลต์กับผง ไมโลนี่ให้ละลาย จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำตาลนะครับ1ช้อนนะครับ ตามด้วย ครีมเทียม2ช้อน ครับ คนน้ำตาลกับครีมเทียมให้ละลายเข้าไป นะครับ หลังจาก ครีมเทียมกับน้ำตาลละลายแล้ว เราก็จะมาเติมนมข้นหวานนะครับ40 ml ใส่ลงไป นมข้นหวาน 40 ml ตามด้วยนมข้นจืด 30 ml ใส่ลงไป คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมแก้วนะครับ ใส่น้ำแข็ง ให้เต็มแก้วนะครับใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว แล้วเราก็จะมาเท นะครับ ไมโลที่เราชง คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเนี่ยเทลงไปนะครับเทลงไปในแก้ว เติมน้ำแข็ง ให้เต็มแก้วครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาปิดฝา เสียบหลอด นี่แหละครับไมโลเย็น สูตรลุงหม่องพร้อมเสิร์ฟครับโอเคนะครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูได้ชมไปแล้วนะครับวิธีชงไมโลเย็น ให้อร่อย แปลกแตกต่างไปจากร้านอื่นเหมือนที่ลุงหม่องได้บอกไว้ว่าลุงหม่องมีเคล็ดลับ ซึ่งนั่นก็คือการที่ว่าเรา ผสม ไวท์มอลลงไปครึ่งช้อนชานะครับซึ่งไวท์มอลตรงนี้จะไปเพิ่มรสชาติ ให้ไมโลเย็นของเราอร่อย หวานมันเข้มข้นและมีความหอม มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆท่านผู้ชมสามารถเอาไปลอง ชงชิม หรือว่าท่านที่ขายอยู่แล้วก็สามารถเอาไปทดลองไปปรับสูตรดูได้นะครับ ว่ามันจะอร่อย จริงเหมือนดังที่ลุงหม่องพูดไหมนะครับเดี๋ยวลุงหม่องจะมารีวิวให้ดูนะครับชมให้ดูนี่ครับที่ลุงหม่องชงไว้เมื่อกี้นะครับลุงหม่องจะมาชิมให้ดูนะครับ มันอร่อยมันไมโลทั่วไปแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมของไอ้ใบหมอนิดๆนะครับเพิ่มความเข้มข้น ให้กับไมโลเย็นร้านเราให้อร่อย ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ วิธีชงไมโลเย็นสูตรร้านลุงหม่อง ในคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้น เพื่อนๆท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามกันนะครับ ช่วงนี้อาจจะ ทิ้งช่วงนานหน่อยนะครับ ที่จะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมกัน ซึ่งก็ จะเป็นด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับ ในช่วงนี้ยังว่าแหละนะ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้อง นั่นหลายอย่างเจอหลายอย่างซึ่งลุงหม่องก็ ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมอย่าเพิ่ง ทิ้งกันนะครับ ฝากติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะจบไปแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ